แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ฮาแลนด์ นูเยส ใครเจ๋งกว่า แข่งกันยิง คล็อปตอบชัด กรณีเทียบ ฮาแลนด์ นูเยส ก่อนเกมลิเวอร์พูลพาเลซ กุนซือลิเวอร์พูลตอบสื่อกรณี ดาร์วิน นูนเยส ถูกยกเป็นคู่แข่ง ชิงดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ ดาวยิงแมนซิตี้ วันที่ 14 สิงหาเยอร์เกน คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ในนัดที่ 2 ซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซคืนวันจันทร์ที่ 15 สิงหานี้ โดยจะแข่งขันเวลาประมาณตี 2ตามเวลาประเทศไทย ทั้งนี้ดาร์วิน นูนเยสศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัย ซึ่งเพิ่งย้ายมาจากเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้ทำสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว พร้อมจัดไปกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลที่บุกไปเสมอฟูแล่ม2-2 ต่างถูกจับตามองว่าเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุด กับเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนซิตี้และทำไปแล้ว 2 ประตูในเกมชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-0 ก่อนจะจัดอีก1แอสซิสต์ในนัดล่าสุดที่ถล่มบอร์นมัธไปถึง4-0 อย่างไรก็ตามคล็อปรีบออกมาลดความกดดันให้กับนูนเยสพร้อมตอบคำถามสื่อว่า หากมีสถานการณ์ในช่วงท้ายฤดูกาลเกี่ยวกับการทำประตูหรือทำอะไรทำนองนี้ บางทีมันอาจเป็นแรงจูงใจบางอย่างสำหรับเขา แต่ผมยังไม่รู้จักดาร์วิน นูนเยสดีพอ ในตอนนี้เขาแค่ต้องการทำประตูให้เราและแอสซิสต์ให้เรามากที่สุด เป็นที่ชัดเจนว่าฮาแลนด์และแมนซิตี้กำลังทำผลงานได้ดี พวกเขาเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากมาย และเขาก็เป็นนักจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แต่เราก็แค่พยายามดูการเล่นของเขาเท่านั้นเอง ดังนั้นฤดูกาลนี้จะเป็นบททดสอบดาวยิงนักเตะใหม่ทั้งสองรายนี้ เพื่อนๆล่ะคิดว่าฮาแลนด์กับนูนเยสใครเหนือกว่าใคร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ